แล้วเองมาคนเดียวเหรอ
ใช่
เองเจอแม่เองแล้วเหรอ
ข้ายังไม่เจอ ข้าจะให้เอ็งช่วยหาแม่ของข้า
ว่าแต่เอง ใครครับเนี่ย
น้าเองไม่ต้องกลัวหรอก น้าจะกลับแล้ว
ลุงลุงเป็นพรานป่าเหรอครับ
ใช่
สวัสดีครับ ผมเลเดินเข้าป่านะครับ ผมเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่หัวค่ำนะครับทุกคนนะ มานั่งห้างครับทุกคนนะ ซึ่งผมมาที่นี่อีกครั้งแล้วนะ นี่ฮะ ห้างนี้เลย ห้างที่ผมนะครับได้สร้างเอาไว้เพื่อ ลี้ภัยนะครับ นี่ตรงนี้เลย ที่ผมกลับมาที่นี่นะครับ มีคนบอกว่าเจอเขากับซัมเหม่งนะครับ มาเรียกใต้ห้างนะครับ แล้วคนอย่างเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์นะครับ โดนไล่กวดนะครับ โดนไล่กวดโชคดีที่ว่าเขาอ่ะมีของดีติดตัวนะครับ ก็เลยรอดออกมา แต่ว่ามือของเขานะครับ เต็มไปด้วย รอยกัดเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะ อุกอาจมากทุกคนนะ เขา ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะทุกคนนะ เขาเป็นคนที่อยู่ในบ้านป่านะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยได้ทำความรู้จักกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นเขากันนะ ก็เดี๋ยววันนี้มานั่งหน่อยทุกคนมาพิสูจน์หน่อยว่าที่เขาเจอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมมาคนเดียวนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับผม เดี๋ยวนั่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศแถวนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ห้างที่ผมเคยสร้างเอาไว้ มันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ แต่ว่าความทนทานเนี่ยมันยังดีอยู่ เพราะว่าตอนผมสร้างอ่ะผมใช้แต่ไม้ที่มันแข็งแรงทั้งนั้นเลยนะครับทำให้ อ่าการ ใช้งานนะครับ อายุยืนยาวนะครับ นี่ นี่มาตั้งแต่หัวค่ำตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วครับทุกคน ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว นี่ครับ ด้านบนก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ บรรยากาศประมาณนี้เลย ก็ ตอนผมนั่งอ่ะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันมีเสียงแว่วๆลอยมาอยู่ เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ เรียกผม ก็เดี๋ยวมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะมาไหมไหนนะครับ นะ แล้วก็เราจะเอา ชีวิตรอดยังไงนะครับ เวลาเราเจอพวกมันนะครับ เดี๋ยวนะทุกคน ห้างที่นี่ก็คือเป็นห้างกอไผ่เลย คือติดพวกกอไผ่เลยนะครับไผ่หนามพวกนั้นอะ ทุกคนดูครับนี่ เต็มไปด้วยไผ่หนามเลยนะครับห้างแห่งนี้นะครับ บรรยากาศวังเวงครับ บรรยากาศวังเวงมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนครับ มันมีเสียงแว่วมาอีกแล้วนะครับ ยัน แสดงว่า ไอ้คนบ้านป่านะครับที่มาเจอนะครับ มันน่าจะเจอจริงๆนะครับ นี่ มาต้อนรับผมอย่างไวเลยนะครับ เราเจอแบบนี้เราห้ามตอบกลับโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันแน่จริงมันต้องโผล่หัวออกมาเอง นะครับผมจะไม่ตอบกลับมันโดยเด็ดขาด นี่ครับด้านล่าง เห็นยันพื้นดินเลยนะครับ นี่แกว่งเท้าสบายมาก มันสูงนะครับ ปลอดภัยอยู่แล้ว เสียงเรียกชัดเจนมากครับ มันลอยมาตามลมนะครับ แล้วทุกคนลองฟังกันดีๆนะครับมันมีเสียงเท้านะครับ ย่ำอยู่ด้านล่างตลอดเวลาเลยนะครับ
เฮ้ ลงมาช่วยหนูตามหาแม่หน่อย
เฮ้ย เสียงมันหญิงบ้านป่ามาก เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนอะทุกคน หาหน่อย เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งไหนอะ เฮ้ย นั่นไง ใช่หญิงบ้านป่าไหม
ใช่
เอ็งมาหาแม่เอ็งเหรอ
ใช่ ช่วยข้าตามหาแม่ข้าหน่อย
ลองดูครับทุกคน ไม่มีเงานะครับ แล้วเองมาคนเดียวเหรอ
ใช่
เองเจอแม่เองแล้วเหรอ
ข้ายังไม่เจอ ข้าจะให้เอ็งช่วยหาแม่ของข้า
ว่าแต่เอง เองมานี่เองรู้ได้ไงอะว่าพี่อยู่เนี่ย
ข้านั่งสมาธิ
ผมไม่เชื่อนะทุกคน มันไม่มีเงาเลยทุกคนดูกัน เงาไม่มีเลยนะครับ ทำไมเองไม่ขึ้นมาล่ะ
ข้าขึ้นไปไม่เป็น
หืม แปลกๆนะ ถ้าเองอยากให้ข้าช่วยอ่ะเองอยากให้พี่ช่วยอ่ะเองขึ้นมาสิ
ข้าขึ้นมาไม่ได้
เองแปลกๆนะเนี่ย แล้วเงาไม่มีเลยนะครับ เงาไม่มีเลยทุกคนดู
ไม่ต้องไปเชื่อมันนะ เขาเป็นสมิง
เสียงใครอีกอะ
ชอบออกมากลางคืน
เฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ยมันวิ่ง ไอ้หนู
หนีแล้วไม่ต้องไปเชื่อเขา
ไอ้หนูไปไหน น้องวิ่งหนีไปแล้วนะ
ไปแล้วเขามาหลอกให้ลงมา
ใครอะ
อย่าไปเชื่อนะ
ใครครับ
ผมมาช่วยหนู
ทุกคน หลอนได้ใจว่ะ
คนที่นี่ไม่ต้องลงมาแล้ว
หลอนได้ใจมาก
เชื่อไม่ได้ไม่ใช่คนดี
น้าอยู่ไหนอะผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงน้านะแต่ผมไม่เห็นตัวน้าเลยอะน้าอยู่ไหนอะ
น้าอยู่ที่นี่แหละ น้าได้ยินเสียงแล้วน้ามาช่วย น้ามาเตือน ไอ้หนู
น้าอยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นน้าเลย
ออก อยู่ข้างล่าง
โอ้ไม่เห็นเจอตัวเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างล่าง มีแต่เสียงนะครับ แล้วผู้หญิงบ้านป่าเมื่อกี้หนีไปเลยนะครับ ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นสมิงแปลงกายมาหลอกผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรทุกคนลองสังเกต เขาไม่มีแม้แต่เงาเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแปลกเอาเรื่องเลยนะครับ ผมจึงมั่นใจว่าไม่ใช่หญิงบ้านป่าอย่างแน่นอนเฮ้ยนะใครครับเนี่ย
น้าเองไม่ต้องกลัวหรอกน้าจะกลับแล้ว
ลุงลุงเป็นพรานป่าเหรอครับ
ไม่
ผมไม่เชื่อลุงหรอก ลุงเป็นสมิงปะเนี่ย
ไม่ใช่
ถ้าลุงถ้าลุงไม่ใช่สมิงลุงปีนขึ้นมาหาผมดิ
ไม่ใช่
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าลุงไม่ใช่สมิงลุงปีนมาหาผมได้ไหมล่ะ
กินไม่ได้หรอก
น้าเป็นพรานใช่ไหมปีนปีนขึ้นมาหาผมหน่อยได้ไหมครับ
กินไม่ได้น้าจะกลับแล้วนะ
พูดไทยไม่ค่อยชัดด้วยทุกคน ไม่รู้ว่า
น้าจะกลับแล้ว
เดี๋ยวนะ ผมขอได้ไหมถ้าน้ามาช่วยผมจริงๆอ่ะน้าปีนขึ้นมาหาผมหน่อยได้ไหมครับ
กินไม่ได้
หืมน้าปีนไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
อ้าวถ้าน้าเป็นพรานจริงๆน้าต้องปีนต้นไม้ได้ดิต้นไม้แค่เนี้ย
น้ากินไม่ได้น้าจะกลับแล้ว
น้ามาหลอกผมแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อน้าแล้ว
ไม่ได้มาหรอก
ถ้าเกิดว่าน้าเป็นเป็นพรานจริงๆน้าปีนขึ้นมาหาผมสิน้าเป็นพรานจริงไหมล่ะ
เป็นเพลิน
เงาก็ไม่มีน้าไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวน้าคุยกับผมก่อนสิคุยกับผมก่อน
ได้เลย
น้ามาจากไหนครับ
น้าก็อยู่แถวแถวนี้แหละ
อยู่แถวๆนี้
น้าอยู่ในป่านี่แหละ
เดี๋ยวน้าลงมามาคุยกับผมใกล้ๆหน่อยได้ไหมทำไมต้องเดินหนีผมอ่ะ
ก็ไม่มีเวลาแล้วน้าต้องกลับแล้ว
เดี๋ยวมาคุยกับผมก่อนได้ไหม
ไม่คุยแล้ว
นะครับ น้าเป็นใครอ่ะ ไม่ใช่พรานแน่นอนผมว่าแล้ว มาอำผมแน่ทุกคน แล้วดูมาเรียกผมใต้ห้างนะครับ สองคนเลยเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงบ้านป่าอยู่ไหนอ่ะ ลองส่องไปแล้วผมสังเกตไม่มีเงาสองคนเลยนะครับ ผมก็ว่านะทุกคนแปลกๆเงาไม่มีสองคนเลยอ่ะ อย่าไว้ใจเด็ดขาดนะครับ อันตรายครับทุกคน หลอกผมไม่ได้นะครับผม มีประสบการณ์นะครับของการนั่งห้างนะครับ ประสบการณ์ผมไม่นะ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เชื่อใครง่ายๆแน่นอน เดี๋ยวทุกคนฟังบรรยากาศครับ เงียบสงบมากๆครับ มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เย้
เงาไม่มีเงาไม่มีนะครับทุกคน ไม่มีเงาเลยไม่มีเงาเลยทุกคน
ลงมาหาหน่อย
เงาไม่มีนะครับ บ้านอยู่ไหนอะ
บ้านข้าอยู่แถวนี้แหละ
บ้านเองอยู่แถวนี้แล้วเองมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ข้ามาเดินเล่น
แล้ววันนี้เองไม่ทำสมาธิเหรอ เราอยู่กันคนละที่เลยนะไกลมากๆเลยเองมาได้ไงเนี่ย
ข้าเพิ่งทำเสร็จ
เองอำข้าเล่นปะเนี่ย
ข้าไม่ได้อำเล่น ลงมาหาช่วยหาแม่ข้าหน่อย
ผมไม่เชื่อคุณหรอก คุณอย่ามาหลอกผม
ข้าไม่ได้หลอก
ไปไหนก็ไป อย่ามาหลอกผม
ช่วยข้าไปหาแม่หน่อย
จะไปไหนก็ไปอย่ามาหลอกผม
ข้าเป็นคนดี
เอ็งไปไหนก็ไปอย่ามาหลอก
ข้าไม่ได้หลอก
เดี๋ยวใช้ไฟเผาเลยนะถ้าไม่ไปอ่ะ เอ็งกลัวไฟไหม
ข้าไม่กลัว
ไปซะ เขาบอกให้เอ็งไป เดี๋ยวจะใช้อาจารย์มาปราบให้หมดเลย เงาไม่มีอย่างนี้ผมว่าแล้วนะครับ ทุกคนดูครับไม่มีเงาเลยนะครับ เขาเรียกผมให้ลงไปให้ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาปีนก็ไม่ได้นะ ผมว่าแปลกๆนะครับ คือถ้าเขาเขาเป็นคนจริงๆอ่ะลุงคนเมื่อกี้เขาต้องปีนได้สิ ดูดิ ผมส่องยังไงก็ไม่มีเงาอ่ะ คนว่าแปลกไหมล่ะ
มาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดินไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่มีเงา
เมื่อกี้ น้าอยู่ใกล้ๆนี่แหละน้าไม่ได้ไปไหน
นี่ผมว่าแล้วนะ
น้ารู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนเขาเป็นสมิง
ตัวอยู่ไหนไม่รู้นะ เสียงเดิมมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนผมตั้งสติก่อน เดี๋ยวได้ยินเสียงหมาป่าด้วยไง
ไอ้หนุ่มไม่ต้องกลัวแล้ว
เสียงเดิมแล้วครับพวกทุกคนหลอนจัด
เขาเจอน้าแล้วเขาหนีไปแล้ว
ดูดิ เสียงเดิมเลยนะครับ ลุงคนเดิมอีกแล้วเหรอ
ลูกได้ยินเสียงมันมา รบกวนหนู ลุงก็เลยมาดูมาช่วย
ลุงหมู่บ้านลุงอยู่ไหนอะ
ลุงก็อยู่ในป่านี่แหละ
ลุงอยู่ในป่าแล้วลุงหาอะไรกินอ่ะ
ลุงก็หาสมุนไพรกิน ลุงเป็นคนป่า
ผมอยาก ถ้าเกิดว่าลุง ลุงเป็นคนจริงๆอ่ะลุงปีนขึ้นมาหาผมได้ไหมล่ะ
ลุงไม่มีเวลาแล้ว
ผมขอลาลุง ปีนขึ้นมาหาผมหน่อย ถ้าลุงเป็น เป็นคนจริงๆอ่ะผมจะได้เชื่อ มาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย
ลุงแค่ ช่วย
ลุงก็มาหาผมดิ
ลุงไม่ไปแล้ว
ลุง ได้โปรด ถ้าลุงเป็นพรานยิงลุงปีนขึ้นมาอยู่กับผมก่อนได้ไหม
ลุงไม่ไปแล้ว
โหทุกคนตอนนี้เริ่มระแวงแล้วนะ ตอนแรกก็เฉยๆนะครับ หลังๆเริ่มมีสิ่งแปลกปลอมนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ลุงกลับแล้วนะ ลุงกลับแล้ว
ดูดิเงาก็ไม่มี มันใช่คนที่ไหนล่ะ นี่แหละทุกคนอาถรรพ์ของที่นี่นะครับ แรงมากนะครับ โคตรเฮี้ยนและโคตรแรงนะครับที่นี่ บอกได้เลยนะ ไม่แข็งจริงนี่อยู่ไม่ได้นะครับ บางทีเนี่ยไอ้พวกนี้มันปลอมเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าสนิทก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ป่าแบบนี้ไม่มีทางที่คนรู้จักหรือว่าคนสนิทผมจะมาได้นะครับ มันไกลมากๆนะ ยากมากที่ว่ามันจะ มีคนรู้จักหรือว่าคนสนิทของเรามาอยู่ที่นี่นะครับ เราห้ามเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งผมมาเนี่ยผมไม่ได้นัดกับใครเอาไว้เลย มันก็ยากยากมากๆแหละที่ที่ที่ว่า จะมามาหาเราได้อะ นี่ถ้าถ้าเกิดว่าเราหลงเชื่อขึ้นมานะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นอาหารของมันแน่นอน ทุกคนก็ดูเอาสิ เงายังไม่มีเลยอะ ทุกคนว่าแปลกไหมล่ะ ส่วนตัวผมว่าผมว่าโคตรแปลกเลยนะ เดี๋ยว อยู่ด้านบนส่องก่อนทุกคน ส่องอันตรายก่อน อันตรายนี่มันมาได้ทุกเมื่อนะครับที่นี่ ความเฮี้ยนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมมึนหัวมากเลย คืนนี้ผมไม่นอนนะ สมิงพวกนี้มันไม่มีวันสิ้นสิ้นซากนะทุกคนนะ มันกินคนแล้วกินอีกทำให้อาฆาตแค้นกันไปอาฆาตแค้นกันมานะครับ อีกอย่างคนที่มา เสียชีวิตที่นี่นะครับ มันก็จะหาตัวตายตัวแทนนะครับ ทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมมึนหัวมากตอนนี้ มึนหัวจัดนะครับ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเฝ้าอยู่นิ่งๆก่อนก่อนนะครับ ต้องเฝ้าทั้งคืนเลยทุกคน เดี๋ยวมีอะไรผมอัปเดตให้ดูครับ